กระบวนการในการดำเนินงานขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาโดยเครือข่ายชุมชน ที่มาที่ไปก็คือมองเห็นศักยภาพของ ตำบลสบเตี๊ยะนะเจ้าตำบลสบเตี๊ยะมี21หมู่บ้านเนาะมีแกนนำที่เข้มแข็งโดยพ่อกำนันป้าหลวง แล้วก็ตลอดจนถึงอสม แล้วก็กลุ่มแม่บ้าน แล้วมีหน่วยงาน ทั้งภาคราชการเองนะเจ้า ตลอดจนคณะสงฆ์นะเจ้าที่เวลาดำเนินกิจกรรมอย่างต่างๆ แล้วเพื่อจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะเจ้าก็เลยคิดว่า ปัญหาสุราเนี่ย มันมีศักยภาพในชุมชนที่สูงแล้ว มันเป็นปัญหาที่ว่าอาจจะเป็นตัวบุคคลก็จริง แต่ว่ามันมีผลกระทบทั้งเศรษฐกิจสังคม ชุมชนโดยรวม แล้วก็ปัญหาด้านสาธารณสุขสุขภาพตัวนะเจ้า
ส่วนความคิดเห็นของนายกนี่ตั้งใจมาเหมือนละตั้งใจกับท่านปลัด กับป้อหลวงกำนัน แล้วก็ผู้นำชุมชนเราเนี่ยตั้งใจไว้เหมือนว่าอยากจะให้ ชุมชนในตำบลสบเตี๊ยะเราเนี่ย นะครับในงานกิจกรรม งานขาวดำงานบ้านศพการอย่างการเนี่ยบ่อยากจะให้มีสุรา มาเลี้ยงมาดูกันเพื่อว่าจะ ลดต้นทุน ของเจ้าภาพเปิ้น
แผนในการดำเนินงานนะจ๊ะเนาะก็คือ เริ่มจากการ ปูพื้นฐานนะจ๊ะจัดการอบรมสร้างความเข้าใจร่วมกันนะจ๊ะว่าเราจะขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการไปอย่างใดนะจ๊ะเนาะโดย เชิญแกนนำนะจ๊ะที่ว่ามานะจ๊ะทั้งหน่วยราชการคือหน่วยงานสาธารณสุขโรงพยาบาลนะจ๊ะรพสตในพื้นที่แล้วก็ เจ้าอาวาสคณะสงฆ์นะจ๊ะ แล้วก็มีแกนนำผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประธานแม่บ้าน แล้วก็ประธานอสม เข้าร่วมในการให้รับการอบรม แล้วก็สร้างความเข้าใจร่วมกัน
การคิดเนี่ยมันคิดมาจากตำบลก่อนนะครับตำบลว่าโครงการเขาจะแง่ใดดีเนี่ยซึ่งมันย้อนกับหลักความเป็นจริงเพราะชาวบ้านไม่ได้คิดเอง เพราะฉะนั้นเขาจะแง่ใดให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการคิดอย่างที่บอกครับพอเริ่มทำ MOU ในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งส่วนราชการ เทศบาลเนาะแล้วก็ ผู้นำเขาเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาเป็นคนคิดเอง คิดก่อน เราอยากให้เมียใดให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องลงประชาคมก็นำใจเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ที่มีประสบการณ์ไปนั่งอู้นั่งจานก่อนจนตกผลึกความคิดแล้วก็ กลายเป็นให้มัน เกิดจะเป็นความคิดของชาวบ้านขึ้นมานะครับคือแล้วก็ตั้งกฎตั้งระเบียบนะครับเป็นมติก็คือกฎข้อระเบียบของชุมชนนั่นแหละนะครับ ซึ่งถามว่าถ้าบ่ทำแล้วมีความผิดอย่างก็ มันก็ไม่ได้มีอย่างไปบังคับขนาดนั้นแต่ว่านั่นคือเรื่องของกฎระเบียบหมู่บ้านเนี่ยคือความร่วมมือ พอ งานนี้บ่ทำแล้วงานหน้าพวกก็จะบ่ทำโดยกันละจะบอกเพิ่นจะว่ากันละอย่างนะครับเป็นวิธีนี้มากกว่านะครับเรื่องของความร่วมมือมากกว่าครับ
คือตัวเองเนี่ยเริ่มทำเรื่องของเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมาตั้งแต่เริ่มแรกปี 2549 ค่ะ เราต้องไปสร้างความรู้ความตระหนักในชุมชนว่าตอนนี้มันแทรกซึมไปในทั้งตัวเขาเรื่องของสุขภาพของผู้ดื่มของชุมชนของครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะเกิดอะไรต่อยอดไปตรงนี้เราทำให้เขามองไปข้างหน้าด้วยกับเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของสร้างความรู้แล้วโดดเข้าลงไปพื้นที่ด้วยร่วมเป็นพี่เลี้ยงบางครั้งอสม.ที่ทำร่วมกับเราหรือผู้นำเนี่ยอาจจะโดนแรงต้านแรงเสียดทานอย่างเงี้ยค่ะเราในฐานะที่เป็นบทบาทข้าราชการในพื้นที่ เราก็ใช้วิธีที่มันละมุนละม่อมแล้วก็ปฏิสัมพันธ์ที่มีอยู่เดิมเนี่ย ก็ทำให้การทำงานมันลื่นไหลค่ะหลายอย่างทุกอย่างเรามองที่ว่าการมีส่วนร่วมตัวนี้ ค่ะ
เริ่มแรกก็คือว่าเราก็ไปอบรมมาก่อนเนี่ยเนาะแล้วก็เปิ้นก็มีป้ายฮื้อแล้วก็พอดีมีงานเขาก็เอาป้ายไปขึ้นแล้วก็ประชาสัมพันธ์บอกว่างานนี้ บ่ฮื้อเลี้ยงสุราเน้ออยากกะเจ้าเขาขึ้นป้ายเหียถ้าว่า เฮาจัดงานแล้วบ่ได้ดื่มสุรานะเขาก็เจิญเจ้าหน้าที่รพ.สต.เปิ้นมามอบใบประกาศเนาะ มาประกาศในบ้านที่เปิ้นเข้าร่วมโครงการบ่เลี้ยงเนี่ยเจ้าเขาก็มีป้ายมีไอ้ลีดเนาะเป็นลีดจะเป็นต้นไม้เจ้า เขาก็เอามาให้เจ้าภาพเปิ้น
บทบาทของผมในฐานะที่เป็นผู้นำชุมชน มันแน่นอนแล้วครับผมต้องเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนอยู่แล้วครับ ผม ได้เข้าไป ทำความเข้าใจสนับสนุนนะครับได้ให้ความช่วยเหลือครอบครัวเปิ้ลในเรื่องของ การที่เป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ให้เปิ้ลนะครับในครอบครัวครับ
ในเรื่องของที่จะไปเรียนรู้กับชุมชนต้นแบบนะเจ้าก็เอากลุ่มแกนนำชุมชนนะเจ้ากลุ่มเป้าหมายของหมู่บ้านที่จะเป็น นำร่องสบเตี๊ยะโมเดลนี้นะเจ้าที่จะเป็นแกนนำที่จะ เพื่อพัฒนาศักยภาพหรือว่าแก้ไขปัญหาในหมู่บ้านของเปิ้ลเนี่ย ไปดูงานชุมชนต้นแบบ